สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปพบกับนักฟุตบอลระดับโลกคนหนึ่งนะครับ แต่จะเป็นใครแล้วก็ที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ
เริ่มต้นเรามาที่สนามบินดอนเมืองนะครับ วันนี้ไฟเช้าสุดๆแบบ ไม่ต้องนอน เพราะกลัวตกเครื่อง มาถึงผมไม่ต้องต่อคิวเช็คอิน เพราะเช็คอินออนไลน์มาแล้ว และก็ไม่ได้ต้องโหลดกระเป๋านะครับ เดินผ่านการตรวจการรักษาความปลอดภัยเรียบร้อย ก็มารอเพื่อนร่วมทางครับ แน่ อยากรู้ใช่ไหมว่าเป็นใคร ดูไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็รู้ อ่ะ นี่ไงเพื่อนร่วมทางของผม โค้ชดาส ธงชัย รุ่งเรืองเลิศ หัวหน้าผู้ฝึกสอนสโมสรแพร่ ยูไนเต็ดเอาละ ถึงเวลาขึ้นเครื่องนะทุกคน ไปกันเลย ถึงแล้วทุกคน เราลงที่สนามบินจังหวัดนครศรีธรรมราช จากนั้นก็มีเพื่อนของโค้ชดาดมารับ ไปส่งที่ท่าเรือ เฟอร์รี่ เดากันถูกหรือยัง ว่าผมกำลังเดินทางไปที่ไหน เรากำลังจะไปเกาะสมุยนะทุกคน แต่คิดว่าสมุยจะมีนักเตะระดับโลกได้ยังไง มาดูดู เรานั่งเรือเฟอร์รี่ชิวๆ ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงก็ถึงสมุย แล้วก็มีพี่ไก่ เพื่อนของพี่ดาร์ตมารับไปที่แคมป์เก็บตัวของนักฟุตบอลทีมชาติกัมพูชา และนักเตะระดับโลกคนนั้นก็คือเคซุเกะ ฮอนดะ อดีตนักเตะระดับโลก ทีมชาติญี่ปุ่นที่ผ่านการค้าแข่งกับสโมสรใหญ่ๆ ทั้งนาโกย่า แกรมปัด ที่เริ่มเส้นทางอาชีพ ก่อนจะได้ย้ายไปร่วมทีม บี วี วี เวนโลในเนเธอร์แลนด์ต่อด้วย ซี เอส เค เอ มอสโก ในรัสเซีย เอ ซี มิลาน ในกันโชซีเรีย อาอิตาลี ปาชูก้า ในเม็กซิโก เมลเบิร์น วิคตอรี่ ในเอลีกออสเตรเลีย โบตาโฟโก ในลีกบราซิล แหม เรียกได้ว่าแกไปทั่วโลกจริงๆ และฮอนดาเองก็ติดทีมชาติญี่ปุ่นถึง เก้าสิบแปด นัด และไปลุยรอบสุดท้ายฟุตบอลโลกกับทัพ ซามูไรบลูถึง สาม ครั้ง ในปี สองพันสิบ ที่แอฟริกาใต้ สองพันสิบสี่ ที่บราซิล และ สองพันสิบแปด ที่รัสเซีย คือต้องบอกก่อนว่าโค้ชดาท เคยไปทำงานที่กัมพูชาคุมทีมไปรเวง เอฟซี และนักเตะทีมชาติกัมพูชาชุดนี้
สวัสดีครับ
ก็เป็นทีมที่เตรียมสำหรับการแข่งขันซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่พวกเขาเป็นเจ้าภาพส่วนใหญ่ก็เคยผ่านมือโค้ชดาทมาแล้ว
อ่า อ๋อโอเค
ดูได้จากน้องๆที่มาถ่ายรูปเลย พอได้พูดคุยและถ่ายรูป เราก็ไปทานอาหารที่ร้านครัวชาวบ้าน แต่ด้วยความหิวก็ลืมถ่ายคลิป แต่ต้องบอกว่าอาหารอร่อยมาก และราคาไม่แพง ใครมาสมุยห้ามพลาด
เรามาบรรยากาศน่านั่งเลย วิวดีมากนะครับ สวย เนี่ย บรรยากาศในร้านนะครับ สวยมากเลยวิวดี
จากนั้นเราก็มาเข้าที่พักที่ Ark Bar รีสอร์ท ต้องบอกว่าเป็นที่พักสายตื้อชอบแน่นอนครับ บรรยากาศดีมากตอนเย็น แบบนี้ผมก็มาเดินเล่นที่ชายหาด พอตกกลางคืน ก็จะมีการแสดงควงกระบองไฟ และก็บรรยากาศแบบนี้ครับ และนี่ก็ถือเป็น one night trip ที่สนุกมากๆ ส่วนคลิปหน้าผมจะพาไปไหน และเจอใคร ก็อย่าลืมติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับ เพื่อนๆ คนไหนที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมให้ เอ ไอ ตัดให้ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เรียกว่าอะไรหนึ่ง one night trip นะครับสำหรับเราที่สมุยแล้วก็คิดว่าเราน่าจะได้เจอกันอีกครั้งนะครับ ในเร็วๆนี้จะส่วนจะเป็นทริปไหนก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็ลากันไปด้วยภาพของบรรยากาศทะเลยามเช้าที่สมุยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ